เนี่ยผมเห็นปฏิกิริยาแล้วนะครับ เนี่ยว่า ปักเบ็ดลูกเหยื่อปะลูกปลานิลนะครับ ได้ผลจริงนะเนี่ย ไม่รู้ตัวใหญ่ตัวเล็กนะ โอ้ย ครับนี่ หนึ่งแต้มนะครับ หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม เดี๋ยว เป็นลูกปลา ปลานิลนะครับ ที่ปักไป เนี่ยนะฮะ โอ้ย หมานหมานหมานครับ นี่หนึ่งแต้ม เดี๋ยวมีอีกคันนะครับ เห็นปฏิกิริยาอยู่ ไปดูกันครับ มีคันหนึ่งนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยว ติดอยู่เปล่าวะ นี่ฮะ เดี๋ยวดู อู้ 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 เอา โอ้โห สองแต้มนะครับ ปลาน้ำหลากนะ เดี๋ยวเอาออกก่อนครับ เพราะว่าน้ำมันฝนตกด้วยนะ เดี๋ยวผมต้องหาเหยื่อมาปัก โอ้ย อู้ สวยๆ เลยครับ อู้ นั่น ใสสวยงาม ตอนนี้ได้สองแต้มนะ นี่ สบายใจเฉียว ไป หาวิธีปักเบ็ดกันต่อครับ